สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับคลิปจากช่องชัชวานสไตล์ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง ชัชวานกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไป และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะครับ เมื่อผมลงคลิปต่อไป เพื่อนๆก็จะได้รับชมนะครับ คลิปดีๆจากช่องชัชวานสไตล์นะครับ เป็นคนแรกเลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับข่าวสารดีๆจากช่องชัชวัฒน์สไตล์นะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการนะครับ แก้นะครับแอปเด้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แอปต่างๆนะครับ ที่อยู่ภายในโทรศัพท์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับ เวลาเราเล่นไปแล้วแอปนะครับ มันจะขึ้นว่า รอนะครับ หรือว่าปิดนะครับ แอปมันจะเด้งนะครับ บางทีแบบเล่นๆไปนะครับ แบบกำลังแบบได้ feel เลยแล้วมันหลุดออกไปอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับแอปเด้งนะครับ วิธีการนะครับ แก้ง่าย ๆเลยนะครับ ซึ่งนะครับ เวลาแอปมันเด้งนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากที่นะครับ แอปที่เรานะครับ ติดตั้งในโทรศัพท์ของเรา เราลบออกไปแล้วใช่ไหมครับ พอเราลบออกไปแล้วเราลืมนะครับ ล้างข้อมูลแอปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลบนะครับ สมมติว่า เรานะครับ กดค้างอย่างนี้ไปใช่ไหมครับ แล้วกดถอนออกไปอย่างนี้นะครับ โดยที่เรานะครับ ไม่ล้างข้อมูลแอปก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ขยะนะครับ ที่อยู่ใน มือถือของเรา และมันจะทำให้แรมเราช้าลงนั่นเองนะครับ เพราะแอปที่เราลบไปเนี่ยแหละครับ เรานะครับไม่ได้ไปล้างข้อมูลก่อน เพราะทุกครั้งนะครับที่เรานะครับจะทำการ ถอนติดตั้งแอปภายในเครื่องของเรานะครับ เราจะต้อง ล้างข้อมูลแอปก่อนที่เราถอนนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นไฟล์ขยะ เป็นไฟล์เบตเตอร์เลตนะครับ ไฟล์ขยะ ไฟล์ cache อะไรพวกนี้นะครับ มันจะ สะสมเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะทำให้มือถือเราช้านะครับ แล้ว lag ได้นะครับ เกมนะครับ เวลาเราเล่นไปนะครับ มันจะกระตุกภาพกระตุกนะครับ เด้งออกนะครับ จอดำนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้ให้เพื่อนๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้เรานะครับไปแก้ ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เมื่อเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วเราก็จะเจอคำว่าที่เก็บข้อมูลนะครับ ให้เรากดเข้าไป แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเครื่องใครมีแบบผมก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ มันจะเขียนว่าที่เก็บข้อมูลนะครับ ให้เรากดนะครับเข้าไปนะครับคำว่าทำความสะอาดนะครับ เราก็จะเจอนะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟล์ขยะของผมนะครับ ก็มี1จิกนะครับ ผมก็จะล้างนะครับ ของใครนะครับที่ไฟล์ขยะนะครับ มีจำนวนประมาณนี้นะครับ ให้เราลบออกเลยนะครับ นี่นะครับ คือสาเหตุที่แอปเราเด้งนะครับ เวลาเราเล่นเกม หรือว่าเล่นแอปต่างๆนะครับ ให้เรากดล้างข้อมูลได้เลย นี่นะครับ มันจะทำการล้างนะครับ ข้อมูลไฟล์ขยะนะครับ ที่มันสะสมนะครับอยู่ โอเคครับ นี่นะครับ เราก็ได้ความจำเครื่องเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูไฟล์ที่เหลือนะครับ แล้วก็ล้างข้อมูลนะครับ นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราลบไปแล้วเราก็ไม่ได้ล้างข้อมูลนะครับ มันจะเป็นไฟล์ขยะไฟล์ cache นะครับ ให้เรากดลบได้เลย กดลบไป นี่นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เราไม่เอาเราก็ล้างข้อมูลได้เลยนะครับ มาดูวิธีที่2กันนะครับ วิธีที่2นะครับ ให้เรานะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่แอปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปที่แอปได้เลย แต่ละเครื่องนะครับ จะเข้าไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆไม่ทันนะครับ นะครับ ให้เรานะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ มือถือของเรา เลื่อนลงมาก็เจอคำว่าแอปนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าแอปนั่นเองนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรานะครับ เลือกแอปนะครับ ที่มันเด้งบ่อยๆนะครับ ที่อยู่ในตัวเครื่องเรานะครับ ที่เราเล่นแล้วคิดว่ามันเด้งบ่อย เด้งบ่อยสุดนะครับ นะครับ ให้เราไปเลือกเลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวเกมก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหานะครับแอปพลิเคชันเกมนะครับ ซึ่งนะครับผมก็เล่นแล้วมันก็หลุดบ่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ PSP นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ เลือกนะครับ แอปพลิเคชันที่คิดว่าเด้งแล้วก็หลุดบ่อยๆนะครับ ได้แล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการกดคลิกไปที่เก็บข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็จะคล้ายๆกับขั้นตอนที่1ที่ผมเข้าไปนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องใครไม่มีก็สามารถเข้าตรงนี้ได้เลย ให้เรากดเข้าไปที่เก็บข้อมูลกดเข้าไป แล้วก็ไปกดล้างแคชนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จะสามารถนะครับ แก้ไขปัญหาแอปเด้งนะครับ แอปหลุดได้แล้วนะครับ แล้วก็วิธีนะครับที่เรานะครับจะทำการนะครับ ถอนติดตั้งนะครับ วิธีการถอนติดตั้งเราก็ล้างข้อมูลไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ เป็นนะครับ ไฟล์ขยะในตัวเครื่องของเรา กดเข้าไปที่ตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่แอปเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่แอป โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกแอปนะครับ ที่เราไม่ต้องการนะครับ ที่เราจะถอนติดตั้งออกไปนะครับ ให้เรากดเลือกไปเลย ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าถอนติดตั้งกับบังคับให้หยุดนะครับ ให้เราไปกดคำว่าบังคับให้หยุดก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ หยุดแอปพลิเคชันนะครับ ที่ตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่นะครับ ให้เรากดบังคับหยุดได้เลย นะครับ หลังจากที่ กดบังคับหยุดแล้วให้เรากดไปที่เก็บข้อมูลนะครับ เพื่อที่ทำการล้างข้อมูลนั่นเอง กดไปหนึ่งทีกดตกลง โอเคครับ หลังจากได้แบบนี้แล้วให้เรากดกลับไป แล้วก็ไปถอนติดตั้งได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราถอนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ความจำนะครับ มือถือของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ มือถือของเราจะไม่ช้าด้วยนะครับ จะไวขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ลองวิธีนี้นะครับที่ผมแนะนำนะครับ เพื่อนๆก็ลองไป ทำตามดูกันได้เลยนะครับ วิธีนี้ได้ผล 100% นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเลย อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือน แล้วก็ข่าวสารนะครับ จากช่อง ชัชวาลสไตล์นะครับ ไม่พลาดนะครับ คลิปนะครับ วิดีโอใหม่ๆนะครับ เมื่อผมลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับชมนะครับ เป็นคนแรกเลยนะครับ วันนี้นะครับก็หมดเวลาของช่องชัชวาลสไตล์ลงแล้ว ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ